ในวันที่ผมคุยกับไอริสนะครับ ผมก็ถามไอริสเลยว่าไปนอนกันไหม ถ้าไม่จะชวนเหรอ ไอริสคือ คู่นอนที่ดี ส่วนจอยคือแม่ของลูกที่ดี
เมฆนี่ตื้อเก่งมากอย่างผมไม่ค่อยชอบตื้อใครอ่ะพยายามหยอดเขาอ่ะ แต่ว่ามันก็กร่อนได้นะหยอดไปเรื่อยๆน้ำหยดทุกวันทุกวันใช่ไหมหินมันต้องกร่อนแต่อันนี้หินไม่กร่อนละหินรำคาญรำคาญมากตื้ออยู่นั่นแหละจะตื้อยันลูกบวชเลยไง
ป้อนขนมด้วยปากให้กับเพศตรงข้าม
ในเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยใครจะเข้ามา แล้วเปิดใจมากที่สุด และเราสามารถที่จะเข้ากับเขามาได้มากที่สุด เราก็ต้องเลือกครับ
คือพักหลังมาเชอแตมอะ เหมือนจะค่อนข้างที่จะงี่เง่าในหลายเรื่องอะ
สำหรับผมไม่ ผมก็เลยเลือกเชอแตม
คือตอนนี้ก็ต้องเป็นเอกฉันท์พี่จะเปลี่ยนปะหรือว่ายังไง
หรือยังไง
สรุปไปเลยก็ได้ครับ
งั้นเราต้องตามนี้นะ
แต่ละวันคือพีคมาก
แต่คิดว่า
ไม่ใช่แค่พีคด้วย
แต่คิดว่าแป้งอ่ะก็เป็นพี่เอ
แต่นี่คิดว่ากุ๊กกี้น่าจะเป็น
หรือว่าบอมเบย์เซฟ
คุณเลือกไปดิชัดเจนไปดิว่าคุณจะ take care ใครถ้าความรู้สึกจริงๆนะหนูเป็นคนที่หนูไม่ชอบเป็นตัวเลือกถ้าคุณให้เราเป็นเบอร์2ตัดเราทิ้งเลยการที่เราเลือกให้ใจกับใครอ่ะ หนูสามารถตัดทุกคนทิ้งได้เพื่อเลือกคนเดียว